สวัสดีครับ ผมอภิสิทธิ์ ลิมศุภนาคนะครับ จากบริษัทหลักทรัพย์ บีฟีท เรามาดูกันต่อนะครับ เกี่ยวกับภาพของตัว candlestick ที่คล้ายๆกับพวก Price Pattern อย่างคราวที่แล้วเราก็จะเห็นไปในตัวของ Three River นะครับ Three Mountain ซึ่งจะคล้ายกับรูปแบบของ Triple Top Triple Bottom นะครับ หรือในตัวของ Three Buddha นะครับ ซึ่งก็จะดูคล้ายกับรูปแบบของ Head and Shoulder นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมีอาการของ candlestick บางตัวนะครับ ที่ดูแล้วคล้ายๆกับ Price Pattern เหมือนกันนะครับ โดย pattern แรกก็คือในตัวของ Frying Pan Bottom นะครับ ก็คือว่าง่ายก็คือเป็นกระทะนั่นเองนะครับ ซึ่งอาการของการปรับลงของหุ้นเนี่ยอาจจะมีการไต่ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ และหลังจากนั้นในตัวของราคาหุ้นเนี่ยก็จะเริ่มมีการย่ำฐานสลับเป็น candlestick อาจจะเดี๋ยวขาวบ้างดำบ้างขาวบ้างดำบ้าง หรือว่าง่ายคือราคาหุ้นจะมีการ sideway เป็นแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงในกรอบแคบๆนะครับ และหลังจากนั้นก็จะเริ่มก่อเป็น pattern ให้เห็นนะครับ แล้วพอสังเกตนิดหนึ่งก็คืออยู่ๆหลังจากที่มีการทำ low ไปแล้ว sideway สักพักหนึ่งมีแท่งเทียนสีขาวแท่งหนึ่งกระชากขึ้นมานะครับ แล้วก็เริ่มส่งสัญญาณว่ามีโอกาสจะทะลุขึ้น ตรงนี้เนี่ยเราต้องเริ่มมองแล้วว่าอาจจะเป็นลักษณะของรูปแบบกระทะที่เตรียมจะงัดขึ้นนะครับ แล้วพอมีการเปิดกระโดดในวันรุ่งขึ้นแล้วตีขึ้นไปเลยแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการ confirm ในรูปแบบของ Frying Pan Bottom นะครับ ก็คือจะเป็นการกลับตัวขึ้นมาของกระทะนั่นเองนะครับในส่วนของอีกรูปแบบหนึ่งก็คือตัว dumping top นะครับ หรือเทกระแทกลงมาเลยนะครับ อาการแบบนี้ก็คือราคาหุ้นไต่ระดับแบบ sideway up มาตลอด แต่หลังจากนั้นจะเริ่มมีการแกว่งยื้อๆยื้อๆนะครับ ก็คือแกว่งแบบ sideway นะครับ อาจจะขึ้นไม่เยอะลงไม่เยอะ แล้วก็ candlestick เนี่ยมีการเกาะกลุ่มกัน จนกระทั่งอยู่ๆวันหนึ่งตัว candlestick เนี่ยมีการกระแทกลงแล้วลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ปิดเกือบ low ของวันนะครับ ข้อสำคัญเราจะเห็นว่าเริ่มมีอาการหลุดจากตัวของกรอบ pattern ของ candlestick ในช่วง สี่ห้า วันทำการก่อนหน้านั้นให้เห็นละ ซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยถ้ามีการเปิดกระโดดแล้วเปิด gap ลงหรือเปิด window แบบนี้ไว้เนี่ยแล้วมีการดิ่งลงปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับเวลาเราเทของทิ้งนะครับ dump ปุ๊บลงไปเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นลักษณะของรูปแบบของ dumping top นั่นเองนะครับ นี่ก็คือรูปแบบที่จะไปใกล้เคียงกับรูปแบบของ rounding bottom กับ rounding top ของตัว price pattern นะครับ เรามาดูกันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือรูปแบบนี้เป็น Tower นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ได้ไปเหมือนกับในพวกของ Price Pattern ละนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเรื่องของ Candlestick เลยนะครับ ก็คือราคาหุ้นถ้าเป็นในแบบของ Tower เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเปิดวันนั้นปุ๊บลากขึ้นแล้วลากขึ้นเยอะๆเลยนะครับ หรือถ้าลงก็คือเปิดปุ๊บดิ่งลงแล้วก็ดิ่งลงต่อเนื่องแล้วก็ร่วงลงเยอะๆตลอดทั้งวัน ซึ่งใน pattern แบบนี้เนี่ยก็คือมักจะเกิดขึ้นตอนที่ว่า เมื่อราคาหุ้นอย่างกรณีของ Tower Bottom นะครับก็คือหุ้นลงมาเยอะๆแล้ว หลังจากนั้นเริ่มแกว่งแคบๆ นิ่งๆ นิ่งๆ นิ่งๆนะครับคือถ้าเป็นราคาตัวเป็นพวก Set Index หรือดัชนีหุ้นเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเคยมีการดิ่งลงวันละ สิบ จุด สิบห้า จุดนะครับค่อยๆแผ่วลงเหลือเป็นบวก ห้า ลบ ห้า บวก ห้า ลบ ห้า จนถึงวันหนึ่งปุ๊บ อยู่ๆมีการเปิดปุ๊บ แล้ววันนั้นบวกนะครับแทนที่จะบวก ห้า จุด บวก สิบ จุดไม่เลย บวกไปที สามสิบ จุดแบบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นคล้ายๆของรูปแบบที่เราเรียกว่าเป็น Tower Bottom ก็คือเป็นสัญญาณกลับตัวแบบหนึ่งนะครับส่วนในตัวของ Tower Top ก็ไม่ต่างกันนะครับราคาหุ้นที่ไต่ระดับเป็น Sideway up มาตลอดนะครับแล้วพอมีถึงจุดหนึ่งปุ๊บ เริ่มไปต่อไม่ได้ครับเริ่มแกว่งเริ่มแกว่งจากที่หุ้นที่เคยบวกนะครับดัชนีอาจจะบวกวันหนึ่งสิบ ยี่สิบ จุด สิบ ยี่สิบ จุดมาตลอดอยู่ๆก็เป็นบวก ห้า ลบ ห้า บวก ห้า ลบ ห้า หรืออาจจะบวก หนึ่ง บวก สอง ลบ สาม ลบ สี่ อะไรแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นอยู่ๆมีวันหนึ่งเปิดมาปุ๊บ เริ่มไหลลงครับ มันอาจจะไหลลงประมาณลบห้าก่อน แล้วเสร็จปุ๊บไปสักพักลบสิบ ลบ สิบห้า จนกระทั่งไหลเป็นลบยี่สิบ ลบสามสิบ นี่ก็คือเป็นรูปแบบของ Tower Top นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็น reversal pattern ในแง่ของการเปลี่ยนจากขึ้นมาเป็นลงนะครับ นี่ก็คือในลักษณะของ Tower นะครับ ในตอนต่อๆไปเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมกว่าเดิมว่ากราฟที่มีการสลับซับซ้อนจะดูกันยังไงนะครับ จะมีการเคลื่อนไหวแบบไหน เราจะนำกราฟอะไรมาให้ท่านดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็รอติดตามชมนะครับในตอนต่อไปวันนี้คงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ